สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม Q Taymee นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรารีวิวกันกับ Oneplus 8 Pro นะครับ และตอนนี้ผมใช้กล้องหน้าของ Oneplus 8 Pro อัดอยู่นะครับ ความละเอียดที่ Full HD 30 fps นั่นเองนะครับ เป็นยังไงไปรีวิวกันเลยครับ สิ่งแรกที่คงต้องพูดถึงก่อนก็คือเรื่องของสีนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นสีใหม่ที่ชื่อว่า Glacial Green นะครับ หรือว่าสีเขียวนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วดูตามมุมแสงแล้วแต่แสงสีอะไรด้วยนะครับ บางทีก็ดูเป็นสีฟ้า บางทีก็ดูเป็นสีเขียว อันนี้ก็ต้องแล้วแต่มุมนะครับ เพราะว่ากล้องของผมลองโชว์ดูก็จะมีหลายๆสีอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัววัสดุเนี่ยเป็นกระจก Gorilla Glass 5 นะครับ แบบผิวด้านนั่นเองนะฮะ ให้ความแบบว่าดู frosty ดูด้านๆนะครับ แต่ว่าจับแล้วก็ลื่นละมุนมือดี ก็จะเห็นว่าดีไซน์หน้าตาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปจากรุ่นที่แล้วอะไรมากมายเลย คือดูแล้วแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ setup ของกล้องก็เป็นแนวตั้ง 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีกล้องตัวที่ 4 อยู่ทางด้านซ้ายมือ ปุ่ม Alert Slider ที่เป็นเอกลักษณ์ของ OnePlus ก็อยู่ทางด้านขวานะครับ ใช้สำหรับปรับโปรไฟล์เสียงแบบง่ายๆเลย แล้วก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนใช้ด้วยนะครับ นั่นก็คือการเปิดเสียงปกติ เปิดสั่น แล้วก็ปิดเสียงทั้งหมดครับ มากับ USB-C มีที่ใส่ซิมแบบ 2 ซิมด้านล่างซ้ายนะครับ แล้วก็ลำโพงด้านขวาล่าง มีด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ที่มีหน้าตาเรียกว่าเปลี่ยนไปนะฮะ ก็คือมีดีไซน์ที่เหมือนรอยบุบลงไปตรงกลางนะครับ ซึ่งก็แปลกตาดี หน้าจอก็หน้าตาดูเหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นจุดที่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามี Punch Hole ทางด้านซ้ายบนนะครับ นั่นก็คือกล้องหน้าของ Oneplus 8 Pro นั่นเองครับ นั่นก็หมายความว่ากล้องหน้า Pop Up นะครับ แบบรุ่นก่อนเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ แต่ก็มีเหตุผลในการที่เลือกใช้ Pop Up นะครับ เพราะว่ามี IP Rating IP68 มาเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้ครับ ถึงแม้รุ่นที่แล้วจะมีคนเอาไปทดสอบลงน้ำแล้วมันก็กันน้ำถึงจะไม่มี IP rating ก็ตามนะครับ แต่คราวนี้มีอย่าง Official ก็น่าจะสบายใจมากกว่าขอบข้างของจอยังคงเป็นจอโค้งอยู่นะครับ ซึ่งก็มีความโค้งน้อยลงนะครับ จากการใช้งานเนี่ยปัญหาที่จอลั่นหรือว่ามือลั่นเนี่ยก็น้อยลงไม่เท่ารุ่นที่แล้วด้วย ตัวจอเองขอบบางมากนะครับ ด้านบนนะฮะ แล้วก็จะมีด้านล่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ไม่หนาเลย น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 186.5 กรัมนะครับ อันนี้ก็ลองเทียบขนาดให้ดูกับ iPhone 11 Pro ตัวเล็กนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ เวลาถือก็จะรู้สึกล้นมือนะครับ แต่ว่าน้ำหนักไม่ได้หนักจนเกินไป ก็ถือว่าโอเคนะจุดนี้ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้โทรศัพท์รู้สึกว่าหรูขึ้นใช้งานแล้วรู้สึกพรีเมียมขึ้นนั่นคือระบบสั่นหรือว่า Haptic Vibration ที่ Oneplus 8 Pro นั้นทำมาดีมากๆนะครับ กดแล้วสั่นดีมากเล่นเกมนี่ก็สั่นดีมากๆครับ สเปคเทพสุดกับ Snapdragon 865 RAM 12 GB นะครับ ความจุ 256 GB แบบ UFS 3.0 แนนจาก Geekbench ก็อยู่ที่ Single Core 904 นะครับ Multi Core 3,320 ครับรองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ทำให้สามารถรองรับความเร็วอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายเนี่ยสูงสุดถึง 9.6 Gigabit per second เลยทีเดียว ในเรื่องของ 5G นั้นต้องบอกว่า Oneplus 8 Pro นั้นรองรับ 5G นะครับ แต่ว่าเป็นคลื่นความถี่ 700 แล้วก็ 3,500 ซึ่งในไทยเองเนี่ยจะใช้ได้ประมาณปลายปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการซื้อเพื่ออนาคตละกันนะครับ แต่ถ้าซื้อมาแล้วจะใช้ตอนนี้เลยยังต้องบอกว่าใช้ไม่ได้ครับ ต้องบอกว่าจากสเปคเทพขนาดนี้เนี่ยการเล่นเกมคือไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ต้องนึกถึงเลยนะครับ มันเร็วสุดๆไปเลยนะครับ แถมยังมี Frenetic Mode นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ทำให้คุณรีดพลังของเครื่องออกมาได้ถึงขั้นสุดยอดนะครับ เล่นเกมเนี่ยปรับ High Frame Rate ของ Marvel เกมนี้ต้องบอกว่า 60 นิ่งๆเลยครับ หน้าจอถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ กับหน้าจอ Fluid AMOLED ขนาด 6.78 นิ้วนะครับ ความละเอียด QHD Plus แล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับ จอแสดงสีได้แม่นยำนะครับ เพราะว่าเป็นจอ 10 bit Color นะครับ ก็คือแสดงสีได้ถึง 1,000 ล้านสีเลยทีเดียวครับ การันตีเกรด A+ จาก DisplayMate ด้วย ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริง และค่า refresh rate ของจอเองเนี่ยก็อัปเกรดจากรุ่นที่แล้วมาเป็น 120 Hz นะครับ smooth สุดๆเลยนะครับ รุ่นที่แล้วก็ smooth แล้ว 90 Hz อันนี้อัพขึ้นมาอีกนะครับ ความละเอียดเองก็สามารถเลือกปรับไปที่ Full HD Plus เองก็ได้ก็จะประหยัดแบตขึ้นนะครับ แล้วก็ refresh rate เองก็สามารถลดไปที่ 60 Hz เองก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการประหยัดแบตแต่ว่าเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครอยากจะใช้เท่าไหร่เมื่อมันมี 120 Hz ให้ใช้อยู่แล้ว ในการชม YouTube ก็ดูที่ความละเอียดสูงสุดที่ QHD นะครับ แล้วก็รองรับ HDR ด้วยตามปกติเลย สีสดใสนะครับ ดูแล้วตระการตาสุดๆ ส่วน Netflix เองก็แสดงผลเป็น HDR ได้เช่นเดียวกันนะครับ รับรองว่าสบายใจในเรื่องนี้ ชมทีก็ภาพนี้ก็สุดเลย แต่อย่างที่แจ้งไว้ว่าจอเป็น Punch Hole นะครับ ก็คือมีกล้องหน้าอยู่ในจอนั่นเองนะครับ แต่จากการใช้งานต้องบอกว่ารูเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ ก็เลยไม่รบกวนสายตาเราเท่าไหร่ จอมีความสามารถน่าสนใจอย่าง Vibrant Color Effect Pro นะครับ อันนี้ก็จะปรับคอนเทนต์วิดีโอที่เราชมเนี่ยให้สีสดขึ้นอัตโนมัติเลย อีกอันนึงที่น่าสนใจคือ Motion Graphics Smoothing นะครับ อันนี้จะปรับวิดีโอคอนเทนต์ที่เราชมนะครับ ที่มี frame rate ตั้งแต่ 24 ขึ้นไปเนี่ยให้ มี frame rate ที่มากขึ้นเป็น 60 คือเขาจะแทรกซีนเพิ่มเข้าไปให้นะครับ ภาพมันจะ smooth ขึ้นอัตโนมัติเลย ก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับว่าระบบเริ่มทำงานแล้ว คือต้องปล่อยให้เขาเล่นวิดีโอไปแป๊บหนึ่งแล้วระบบก็จะดีดขึ้นมาอัตโนมัติ ภาพก็จะ smooth ขึ้นจริงๆนะครับ ดูแล้วรู้เลยว่ามัน smooth ขึ้นจริงๆ จอก็มี Ambient Display ด้วยนะครับ ในการแตะหน้าจอเพื่อให้หน้าจอเปิดขึ้นมาแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะดูได้ทั้งนาฬิกาวันที่นะครับ แบตรวมไปถึง Notification ที่เข้ามาด้วย นอกจากนั้นภายใต้หน้าจอก็มีที่สแกนนิ้วนะครับ ที่สแกนด้วยรวดเร็วและแม่นยำนะครับ เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆเลยสำหรับ OnePlus นะครับ แล้วก็โบนัสอีกเล็กน้อยก็คือหน้าจอนะครับที่สามารถเคลื่อนไหวได้ พอสแกนนิ้วปุ๊บปลดล็อกก็เข้าสู่หน้า home แบบสวยๆเลยอย่างที่เห็น ซึ่งเขาเรียกว่า Dynamic Wallpaper นะครับ มากับ Oxygen OS ของ OnePlus นี่แหละนะครับ แล้วก็เจ้า Wallpaper นี้ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ตามอุณหภูมิหรือว่ากลางวันกลางคืนด้วย ก็จะมีความแตกต่างอยู่ รวมไปถึงมีให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบสีไหน มาที่เสียงของลำโพงกันบ้างนะครับ ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ 2 ตัวด้านล่างขวา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ติดขอบบนเลยก็จะเป็นที่คุยโทรศัพท์ด้วย รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าให้เสียงที่ดีเลิศมากนะครับ โดยเฉพาะความดัง แล้วก็คุณภาพของเสียงก็ถือว่ายอดเยี่ยมอีก
Got me feeling like a psycho, psycho. 우리 보고 말해 자꾸 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도.
ใน part ซอฟต์แวร์เองก็รันด้วย Android 10 ครอบทับด้วย Oxygen OS 10 นะครับ ซึ่งขึ้นชื่อมาก ๆ นะครับ ในเรื่องของความ clean รวดเร็ว และมีความสามารถที่มีประโยชน์มาก ๆ นะครับ มากกว่า Pure Android ซะอีก โดยเฉพาะการ Customize อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นธีมเป็นต้นก็มีให้เลือกกันถึง 3 ธีมนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบสีดำหรือว่า Dark Theme Dark Mode เองก็มีให้เลือกใช้ด้วย จะเลือกตามธีมที่เขาเซตให้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาปรับรายละเอียดปลีกย่อยข้างในได้เลย ซึ่งปรับมาได้เยอะเลยนะครับ อย่างลักษณะนาฬิกาที่โชว์ใน Ambient Display ก็มีให้เลือกนะครับ เอฟเฟกต์การปลดล็อกนิ้วนะครับ Horizon Light หรือว่าไฟขอบจอทางด้านซ้ายและก็ขวานะครับ เวลามี Notification เข้ามาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย เปลี่ยน Accent Color ได้นะครับ ให้เป็นสีต่างๆ ตามที่คุณชอบ System Icon นะครับ หรือว่าพวกสัญลักษณ์ระบบต่างๆ อย่าง Wi-Fi เป็นต้นก็สามารถเลือกกรอบให้ได้ด้วยว่าชอบกรอบแบบไหนครับ รวมไปถึงไอคอนของแอปนะครับ จะเลือกเป็นกลมหรือว่าเหลี่ยมก็สามารถเลือกได้ด้วย ก็จะเห็นว่าปรับได้เยอะมากทำให้โทรศัพท์เป็นแบบสไตล์ของคุณไปเลย ในการควบคุมเองก็สามารถเลือกเป็น software button แบบเก่านะครับ หรือว่าจะใช้เป็น gesture ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ง่าย ก็แนะนำเป็น gesture ก็จะได้พื้นที่หน้าจอแบบเต็มเลย มี Quick Launch นะครับ โดยการกดที่ที่สแกนนิ้วค้างไว้ตอนที่จอล็อกอยู่เพื่อเข้าสู่shortcut หรือว่าคีย์ลัดที่เราสามารถ customize ได้ครับ แคปหน้าจอโดยการใช้ 3 นิ้วลูดลงนะครับ ง่ายๆเลย ใช้ Social Network 2 Account โดย Parallel Apps นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง OS ในดวงใจของผมเลยนะครับ ที่ชอบใช้ในความ clean ในความรวดเร็ว แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีประโยชน์ให้เยอะเลยทีเดียวครับ มากันที่เรื่องของกล้องนะครับ ที่ต้องบอกว่าโดนสบประมาทไว้ในรุ่นก่อนๆนะฮะว่าคุณภาพของกล้องเนี่ยไม่ถึงระดับเรือธง มาในรุ่นนี้ Oneplus 8 Pro ครับ จัดกล้องมาเต็มๆถึง 4 ตัวด้วยกันครับ กล้องหลักตัวใหม่นะฮะ Sony IMX 689 ซึ่งก็มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนที่ใช้ใน 7T ถึง 40%เลยทีเดียวครับ กับความละเอียดถึง 48 ล้านพิกเซล f 1.7 นะครับ แล้วก็มีกันสั่น OIS ด้วย กล้องซูม 3 เท่าไฮบริดนะครับ ที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.44 มีเลนส์ Ultra Wide ด้วยที่ 48 ล้านพิกเซล f 2.2 Phase Detection Auto Focus ครับ และตัวสุดท้ายกับ 5 ล้านพิกเซล f 2.4 นั้นเป็นเลนส์ Color Filter นั่นเองครับ ภาพจากเลนส์หลักต้องบอกว่าคมนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ Dynamic Range เองก็ออกมาสวยงาม สีที่ออกมาก็ดูตรงใกล้เคียงกับที่ตาเราเห็นนะครับ White Balance ก็ออกมาค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวไม่มีการ shift เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสักเท่าไหร่ ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมระดับเรือธงกันเลยนะครับ เรียกว่าลบล้างสิ่งที่เคยโดนสบประมาทไว้ในรุ่นที่แล้วด้วย ดูเลนส์ ultra wide มุมกว้างกันบ้างทำผลงานออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ต่างจากเลนส์หลักเลยนะฮะ เก็บรายละเอียดต่างๆ สีสันดีหมดเลยนะครับ ขอบคุณ OnePlus นะครับที่ใส่ Auto Focus เข้ามาในเลนส์ wide อันนี้ด้วย มากันที่เลนส์ซูมไฮบริด3เท่ากันบ้างนะครับ ซึ่งจะใช้อยู่ 2 เลนส์ในการซูมนะครับ ก็คือเลนส์ซูมเองนะครับ หรือบางทีเนี่ยเขาจะสวิชมาใช้เลนส์หลักแล้วก็crop ภาพให้แทนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแสงที่เข้ามาในรูปนั่นเองนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนเลนส์กันไปตามระดับแสง ถ้าแสงสว่างเพียงพอเนี่ยเขาก็จะใช้เลนส์ซูมจริงๆนะครับในการถ่าย แต่ว่าพอมืดลงหน่อยเนี่ยเขาก็จะสวิชไปใช้เลนส์หลักแทนแล้วใช้การ crop เอานะครับ ซึ่งที่ทำอย่างนั้นเพราะว่าเลนส์หลักเนี่ยมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ดูดแสงได้ดีกว่าครับ ผลงานโดยรวมก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ จะมีแค่เรื่องของ Dynamic Range นิดหน่อยครับ ที่เรียกว่าด้อยกว่าเลนส์หลักแล้วก็ Ultra Wide นะครับ แต่โดยรวมแล้วอย่างที่เห็นก็คือภาพออกมายอดเยี่ยมเลย ซูมได้มากกว่า 3 เท่าก็สามารถดันไปจนถึง 30 เท่านะครับ แต่อย่างที่รู้กันรายละเอียดต่างๆ ก็แตกไม่ work ครับ มากันที่เลนส์สุดท้ายกับเลนส์ Color Filter นะครับ ซึ่งก็ต้องเข้าโหมดของฟิลเตอร์ก่อน มีฟิลเตอร์ให้เล่นอยู่ถึง 4 อันด้วยกันนะครับ ให้ดูภาพหลักก่อนนะครับ ฟิลเตอร์แรกของเราชื่อว่า Matte ครับ Matte ก็คือด้าน ภาพก็จะดูด้านๆขึ้น มี detail มากขึ้นหน่อย อันที่ 2 นั้นชื่อว่า Vivid ก็ตามชื่อเลย สีสันต่างๆ ถูกเร่งให้สดขึ้นนะครับ อันที่ 3 คือ Black and White ก็ขาวดำนั่นเอง และอันที่ 4 นั่นก็คือ Photo Chrome นะครับ นั่นก็คือการใช้ความสามารถจากเลนส์ที่ 4 Color Filter ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เลยคือเลนส์ที่ OnePlus ใส่เพิ่มเข้ามาให้เรา ซึ่งภาพก็จะออกมาดูน่าสนใจในอีกแบบหนึ่ง สีมันก็จะแปลกๆ บรรยายไม่ถูกนะครับ ลองดูตัวอย่างภาพดู ซึ่งเลนส์ตัวนี้ไม่มี auto focus นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเริ่มเล่นในช่วงแรกๆเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะลืมมันไปครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าภาพออกมาดู Amazing ดูมหัศจรรย์มากๆ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วย การถ่าย Portrait หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอนั้น อย่างที่เห็นว่าไม่มีเลนส์วัดระยะที่แยกให้ต่างหากนะครับ ก็จะพึ่งพาเลนส์หลักเป็นหลักเลยในการวัดระยะนั่นเองครับ ซึ่งสามารถถ่ายได้ 2 เลนส์ด้วยกัน ก็คือเลนส์หลัก 1 เลนส์นะครับ ระยะปกติ แล้วก็ระยะซูมเข้าไปก็คือใช้เลนส์ซูม 3 เท่านั่นแหละในการถ่ายครับ เวลาถ่ายคนนั้นง่ายเลย เพราะว่ากล้องจับหน้าของคนอัตโนมัตินะครับ แต่เวลาถ่ายวัตถุเนี่ยก็จะยากขึ้นไประดับหนึ่ง มีการต้องค่อยๆเล็งเลื่อนเข้าเลื่อนออกจนกว่าสัญลักษณ์ Depth Effect จะขึ้นนะครับ ผลงานถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ แบ่งตัวคนกับ background ออกกันได้อย่างดี แล้วก็มีการเบลอที่สวยงามนะครับ ในการถ่าย macro shot หรือว่าวัตถุระยะใกล้นั้นก็จะใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่ายนะครับ ซึ่งก็ดีตรงที่มี Auto Focus ด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าใกล้ไปเนี่ยภาพด้านข้างๆขอบๆที่ไม่ได้โฟกัสก็จะเบลอออกตามธรรมชาติของเลนส์ครับที่ภาพถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ก็ต้องยกนิ้วให้เพราะว่าเซ็นเซอร์เขาใหญ่สำหรับเลนส์หลักนะครับ ก็สามารถดูดแสงต่างๆเข้ามาได้ดีกว่านะครับทำให้ภาพเนี่ยมี detail มีรายละเอียดค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่แน่นอนครับ ภาพสามารถดีกว่านั้นโดยการใช้ Nightscape นั่นเองนะครับ โหมดนี้ก็จะทำให้ทุกๆอย่างสว่างขึ้น detail มากขึ้นนะครับ แล้วก็ Dynamic Range ก็ดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลย และที่ชอบก็คือมันไม่ได้เร่งแสงสว่างจนดูไม่เหมือนตอนกลางคืนนะครับ ภาพเนี่ยก็ยังดูเป็นตอนกลางคืนอยู่ แต่ว่ามี detail มีความสว่างที่มากขึ้น กล้องเซลฟี่เองก็ความละเอียดถึง 16 ล้านพิกเซล f 2.5 นะครับ ซึ่งก็มี Auto HDR เองด้วยเวลาใช้งานเนี่ยก็จะมีวงกลมสีขาวขึ้นให้เราเห็นนะครับว่ากล้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ และกล้องหน้าของ Oneplus 8 Pro นั้นก็เป็น Fixed Focus นะครับ กล้องหน้าก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ถ่ายรายละเอียดต่างๆ ได้ครบถ้วนนะครับ Dynamic Range ก็ทำงานได้ดีเลยทีเดียว ความคมชัดก็มีนะครับ ลองดูรายละเอียดบนเส้นผมนั้นสิครับ โอ้โห มันละเอียดมากเลยนะครับ ถ้าอยากหน้าใสก็มี Beauty Mode ปรับได้ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบระดับไหน ซึ่งมันก็จะทำให้หน้าเราเนียนนะครับ พวกกระสิวต่างๆที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ หน้าเราก็จะใสตามระดับที่คุณเลือกครับ และกล้องหน้าเองก็สามารถถ่าย Portrait หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ และทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ผมค่อนข้างชอบเลย รวมไปถึงสามารถใช้ควบคู่กับ Beauty Mode ได้ด้วย ส่วนเซลฟี่ตอนกลางคืนนั้นก็ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ Nightscape ร่วมได้ แต่ว่าพอจะยิงแฟลชช่วยได้ก็ถือว่าพอถูๆไถๆไป การถ่ายวิดีโอนั้นสูงสุดที่ 4K 60 fps นะครับทำผลงานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็สามารถสวิตช์เลนส์ระหว่างถ่ายได้ด้วยนะครับ เลนส์ธรรมดามาเลนส์ซูม 3 เท่า หรือว่าจะเป็น Ultra Wide ก็ได้ระหว่างการถ่ายก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ การกันสั่นทำได้ดีนะครับ อย่างคลิปนี้ 4K 60 fps แล้วก็วิ่งดูนะครับ ออกมาดีเลย แต่นิ่งกว่านั้นได้อีกโดยการเปิด Super Stable Mode นั่นเองนะครับทำให้วิดีโอคุณนิ่งมากนิ่งสุดๆไปเลยนะครับ แต่ว่าความละเอียดเนี่ย 4K แต่ frame rate จะเป็น 30 fps ครับ ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยเวลาเราซูมเข้าไปเนี่ยก็จะมีการดูดเสียงซูมเสียงณจุดนั้นเข้ามาให้ดังขึ้นด้วยนะครับ ลองชมดู Oneplus 8 Pro มากับแบตเตอรี่ขนาด 4,500 กับอีก 10 มิลลิแอมป์นะครับแต่การใช้งานของผมนะครับ กับจอ 120 Hz ด้วยเนี่ย Screen on Time อยู่ที่ 6 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับสมาร์ทโฟนที่ใช้หน้าจอ refresh rate 120 Hz ครับ มากับระบบชาร์จไวอย่าง Warp Charge 30T นะครับ ซึ่งลองชาร์จกันดูจาก 0% เป็นเวลา 30 นาที 5 นาทีสุดท้ายเนี่ยแบตเตอรี่ก็ปาเข้าไป 51% แล้วนะครับ ไวมาก ๆ เลย และเมื่อครบ 30 นาทีนั้นแบตเตอรี่ออกมานะครับ ชาร์จไวมากอยู่ที่ 57%เลยครับ ยังไม่พอครับ นี่เป็นรุ่นแรกเลยที่สามารถชาร์จ wireless ไร้สายได้นะครับ กับ Oneplus 8 Pro นั่นเองครับ OnePlus ก็ได้เปิดตัว Warp Charge 30 Wireless นะครับ นั่นคือที่ชาร์จ Wireless 30 วัตต์โดยเฉพาะเลยสำหรับ Oneplus 8 Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งชาร์จไวมาก ๆ เลย มี reverse charge ด้วยนะครับ คือสามารถชาร์จแบบไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อีกด้วยครับ และนี่คือ Oneplus 8 Pro นะครับ ซึ่งต้องยอมรับจริง ๆ ว่าสเปคนั้นยอดมาก ๆ อัดมาเต็มขนาดนี้เรียกว่าเป็นเรือธงแบบเต็มตัวกันเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนจุดที่เคยพลาดอย่างเรื่องของกล้องนั้นก็มีการอัปเกรดขึ้นมาเต็มที่ถ่ายรูปสวยมาก ๆ เลย จุดที่ขาดไปอย่างการชาร์จไร้สายหรือ wireless เนี่ยก็เติมมาให้เรียบร้อยพร้อมกับที่ชาร์จไว 30 วัตต์ที่มาเป็น product ใหม่ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เสียงดีภาพคมชัดจอ 120 Hz ก็จัดมาเต็มนะครับ สเปคจัดเต็มเลยกับ Snapdragon 865 เล่นเกมลื่นปลื้ดเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเรือธงที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาทุกอย่างที่ครบๆนะครับ จบแน่นอน Oneplus 8 Pro จัดไปครับ ในประเทศไทยก็จำหน่ายเพียงสเปครุ่นเดียวนะครับ นั่นก็คือ Oneplus 8 Pro รุ่น RAM 12 GB ROM 256 กิกนั่นเองนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 34,990 บาทนะครับ ก็เรียกว่าเป็นราคาเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ แล้วก็เข้า range ของเรือธงแบบเต็มๆเลยนะครับ มี 2 สีให้เลือกนะครับ สีที่รีวิวคือ Glacial Green หรือว่าสีเขียวนะครับ และอีกหนึ่งสี Ultramarine Blue หรือว่าสีฟ้าก็สวยเหมือนกันครับสีนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการอีกที 23 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็รีบไปจับจองกันได้เลย หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee JD Central This Shop แล้วก็ AIS เอง อย่าง AIS เองก็ลดเป็นหมื่นเลย ลองไปดูกันได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะซื้อจริงๆ ผมมีลิงก์ทิ้งไว้ข้างล่างให้ด้วยนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Oneplus 8 Pro ตัวนี้ คอมเมนต์ได้เลยทางด้านล่างนะครับ แล้วติดตามกันใหม่คลิปหน้ากับผม Q Taymee มีอะไรพิเศษมาฝากกันอีกติดตามได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ